สวัสดีครับก็มาแบ่งปันกันอีกแล้วนะครับ ทุกท่านพอจะทราบไหมครับว่าหรือบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย ทำไม คนที่ขายเนี่ยหรือนักขายเนี่ยเขาขายไม่ว่าจะเป็นขายอะไรแล้วแต่นะในโลกใบนี้เนี่ย ทำไมเขาถึงมีรายได้เยอะจังหรือทำไมเขาถึงประสบผลสำเร็จกับชีวิตบ้าง เขาเข้าใจอะไรเกี่ยวกับการขายหรือเปล่า แล้วมันก็จะมีอีกมุมหนึ่งว่าเอ้ยเรา ไม่ถนัดในการขาย อ่าแล้วเราจะขายได้เหรอหรือเราจะจะทำยังไงอยากจะขายได้หรืออยากจะขายเป็นแต่ว่าเออมันมันขายไม่เป็นอะไรอย่างนี้ครับวันนี้ผมจะมาปลดล็อกให้ ทุกคนนะครับได้เข้าใจนะครับโดยโดยพร้อมกันนะครับซึ่งตอนแรกผมเองเนี่ย ก็ไม่เข้าใจนะครับในในแนวคิดนี้ในการปลดล็อกตรงนี้นะครับวันนี้ผมก็เลย ได้ศึกษาครับและได้ใช้นะครับในส่วนนี้มาก็จะมาแบ่งปันให้ทราบนะครับว่าทำไม นักขายเขาถึงกล้าขายเขาถึงสามารถขายสินค้าได้ขายอะไรได้แล้วแต่ที่เขาขายเนี่ย คือเขามีความเข้าใจยังไงนะครับเกี่ยวกับการขายเองอ่ะมาดูนะครับ คือการขายเนี่ยจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับการขายจริงๆมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่ณปัจจุบันเนี่ยการขายเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติไปแล้วเพราะว่า มันช่วยให้คนเนี่ยสามารถนะครับสำเร็จสมสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ได้ก็เกิดมาจากการขายฉะนั้นสิ่งที่เริ่มต้นของการขายเนี่ยคืออย่างนี้นะครับ จุดเริ่มต้นของการขายเนี่ยมันติดตัวเรามาตั้งแต่เด็กๆนะครับ คุณเข้าใจไม่ผิดนะครับเข้าใจถูกแล้ว คือมันมันมันอยู่กับตัวเราตั้งแต่เด็กๆอ่ะคือยังไง คือตอนเด็กๆเนี่ยเรามีเทคนิคการขายอ่ะอย่างเช่น เราเกิดมาใช่ไหมเราเกิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็ อ่าเป็นเด็กต้องการกินขนมเนี่ยใช่ไหมเราก็ขายความต้องการเนี่ยให้กับพ่อให้กับแม่เราสังเกตนะว่าเราอาจจะร้องไห้หรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อให้ความเห็นใจนะครับจากพ่อจากแม่เรา อ่าแล้วเขาก็ไปซื้อขนมมาให้เรากินอันนี้เห็นไหมครับนั่นก็คือการขายเหมือนกันเราขายความ เขาเรียกว่าขายขายความเห็นใจนะตั้งแต่เด็กนั่นก็คือติดตัวเรามาตั้งแต่เด็กแล้วนี่ก็คือการขายหนึ่งที่อ๋อผมเลยเข้าใจเออใช่มันเป็นการขายอย่างนี้นี่เองตั้งแต่เด็กมามันติดตัวมาแล้วนะครับอันที่สองก็คือพอเราโตขึ้นมานะครับเราก็มาเรียน หนังสือได้ความรู้นะครับเราก็ไปขายอีกโดยเอาความรู้ความสามารถเรานะครับไปขาย ไปขายกับบริษัทต่างๆเพื่ออะไรเพื่อจะแลกเงินเดือนมาใช่ไหมเพื่อจะแลกรายได้มาต่างๆในสถานที่ต่างๆที่เราทำงานฉะนั้นเราก็ขายเหมือนกันเราขายความรู้ขายความสามารถกันนั่นก็คือเทคนิคการขายเหมือนกัน ก็เป็นการขายเหมือนกัน ทีนี้พอเราโตมากขึ้นปั๊บบางคนก็มาขายของออนไลน์ใช่ไหมบางคนก็มาขายสินค้าต่างๆแบรนด์ตัวเองมั่งหรือ ขายตาม แพลตฟอร์มต่างๆมั่งหรือเป็น หลายๆอย่างนะครับที่เขาขาย ทีนี้ในในการขายต่อไปพอพอเรามาเจอตรงการขายอย่างนี้จริงๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเราเราไม่เคยใช่ไหมเราไม่เคยขายและเราไม่เข้าใจว่าไอ้จริงๆอ่ะเราขายตั้งแต่เด็กแล้วแหละตั้งแต่เราเกิดมาเราก็ขายในตัวเรามาอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้ผมก็จะปลดล็อกอีกอย่างนึงว่า บางคนอยากจะขายแต่ไม่กล้าขาย บางคนก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงขายได้ใช่ไหมครับ คนที่เขาสามารถขายได้นี่นะครับ ก็คือเขาจะมีความอย่างนี้ครับก็คือ สินค้าทุกตัวนะครับที่เขาขายไปเนี่ยก็คือมันจะไปช่วยแก้ปัญหานะครับให้กับลูกค้า หรือไปแก้ปัญหาให้กับผู้คน อ่าอย่างเช่นผมมีทีมงานที่อ่าอยู่ด้วยกันเนี่ยที่ที่สร้างยอดขายหรือทำทีมขายด้วยกันเนี่ยครับเขาก็มีเขาเรียกว่าเขาก็มี อ่าความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของ อ่าสินค้าส่วนหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาเข้าใจว่าไอ้สินค้าที่เขาออกไปเนี่ยก็คือเราออกไปเขาเรียกว่าช่วยเหลือผู้คน หรือเอาไปแก้ปัญหานะครับให้กับผู้คนอ่าอย่างเช่น สินค้าตัวนี้นะครับจะไปช่วยให้อ่าคนนี้ดูอ่าเขาเรียกว่าดูหล่อขึ้นสวยขึ้น หรือสินค้าตัวนี้จะไปช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ทำให้เขามีสุขภาพดีขึ้น หรืออ่าสินค้าตัวนี้นะครับจะไปช่วยนะครับทำให้ครอบครัวเขานะครับอ่า เขาเรียกว่ามีสุขภาพหรือมีอะไรที่ดีขึ้นสำหรับครอบครัวเป็นโอกาสที่เรา จะเอาสิ่งที่ดีนะครับไปมอบคนอื่น ซึ่งหมายความว่า คือทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าอ๋อไอ้นี่คือสิ่งที่เราจะไปช่วยเหลือคนนะไอ้สิ่งนี้คือเราจะเอาไปแก้ปัญหาช่วยคนนะนี่คือสิ่งที่อยู่อยู่อยู่กับเราคือตัวสินค้าตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยเราจะสามารถกล้ากล้าที่จะเสนอกล้าที่จะขายสินค้า ซึ่งอย่างที่บอกว่าวันนี้เองเนี่ยทำไมคนเราถึงสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องการขายได้เยอะที่สุดก็คือเขากล้านะครับที่จะเอาสิ่งที่เขามีอยู่แล้วหรือสิ่งดีๆที่เขามีอยู่แล้วนะครับเอาออกไปช่วยเหลือผู้คนไปแก้ปัญหาผู้คน ยิ่งเขาแก้ปัญหาผู้คนได้เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรวยเพิ่มมากขึ้นตอนนั้นฉะนั้นใครที่ กำลัง จะขายสินค้าหรือกำลังจะเป็นตัวแทนอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณไม่ต้องกลัวนะครับ ก็คือคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายครับ เรากำลังทำในสิ่งที่ดีที่สุด เรากำลังทำในสิ่งที่จะมอบโอกาสทำในสิ่งที่ดีนะครับ ไปช่วยเหลือผู้คนอยู่ฉะนั้นคุณจงทำต่อไปนะครับ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีคำถามมาว่าทำไมสินค้าดูถูกจังทำไมสินค้าดูแพงจังอย่างนี้ครับ ซึ่งผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าบางครั้งเนี่ย การวัดสินค้าว่ามันถูกมันแพงเนี่ยครับนั้นวัดกันไม่ได้ถูกไหม แต่มันวัดกันอยู่ที่ว่าคุณภาพตัวไหนจะมากกว่า เพราะบางครั้งเนี่ยสินค้าแพงอาจคุณภาพไม่ถึงก็มีถูกไหมแต่สินค้าถูกอาจจะคุณภาพดีก็มีครับงั้นมันอยู่ที่ว่าการที่เราจะเสนอสินค้าไปเนี่ยมันมีคุณภาพมากน้อยขนาดไหน บางครั้งสินค้าแพงคุณภาพอาจจะเกินกว่าราคาก็เป็นได้ครับ งั้นเวลาเราเราทำตลาดอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราเข้าใจว่าอ๋อสินค้ามันไปช่วยเหลือผู้คนนะมันไปเปลี่ยนแปลงผู้คนมันไปแก้ปัญหากับผู้คนเนี่ยเราคนหนึ่งก็จะสามารถที่จะกล้านะครับทำตลาดการขายได้ นะครับถ้าใครที่กำลังทำตลาดการขายอยู่นะครับก็ขอให้มั่นใจนะครับคุณมาถูกทางแล้วณโลกปัจจุบันครับไม่มีอะไรนะครับที่จะสามารถนะครับสร้างให้คุณมีรายได้อย่างมหาศาลยอดขายอย่างมหาศาลจนคุณสามารถมีทุกอย่างได้นอกจากการขาย เพราะการขายอยู่กับตัวเรามาตั้งแต่เด็กๆฉะนั้นใครที่มี ความสามารถด้านนี้นะครับผมการันตีว่ายังไงคุณก็สามารถสำเร็จนะครับในชีวิตได้นะครับได้อย่างแน่นอน ถ้าใครต้องการนะครับที่อยากจะมีนะครับการขายในแบรนด์ไหนหรืออยากจะสน สนใจสินค้าที่จะขายยังไงนะครับก็สามารถมาปรึกษาได้ว่าเราจะทำตลาดอะไรยังไงนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับการขายเป็นสิ่งที่ดีการขายเป็นสิ่งที่สร้างชีวิตการขายเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะครับเติบโตการขายเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะครับมีทุกอย่างได้เพราะการขายนั่นเองการขายเป็นสิ่งที่ดีนะครับ